Money Buffalo Podcast เล่าเรื่องการเงินเศรษฐกิจธุรกิจแบบเข้มข้นเจาะลึก แต่เข้าใจง่ายฟังกันแบบสบายสบาย Samsung Galaxy Tab Active สาม แท็บเล็ตพันอึดสุดแกร่ง ทนทานกว่าพร้อมลุยทุกกิจกรรม เป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ที่ Samsung ดอท คอม และ Samsung Experience Store ราคาเพียง สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท
เมื่อผู้ประกอบการเริ่มสนใจความทนทานมากกว่าความสะดวกสบาย Rugged Design จึงถูกพูดถึงมากขึ้น Rugged Design คืออะไร มีประโยชน์อย่างไร เรามาหาคำตอบด้วยกันนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ กลับเข้าสู่รายการ Money Buffalo Podcast นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมีเรื่องมาชวนทุกท่านคุยอีกเช่นเคยนะครับ หลายท่านคิดเหมือนผมกันบ้างไหมครับว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเราเริ่มจะเห็นหลายๆแบรนด์นะครับ เริ่มเปลี่ยนดีไซน์ของอุปกรณ์ ไอ ที นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์โน้ตบุ๊กหรือว่าจะเป็นแท็บเล็ตต่างๆนะครับ ผมอยากให้ลองสังเกตดูนะครับว่าวิวัฒนาการของอุปกรณ์ ไอ ที รอบตัวเรานะครับ จะมีการออกแบบหรือว่าดีไซน์เนี่ยครับที่บางพกพาได้สะดวกสบายน้ำหนักเบามากขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าเราลองย้อนกลับไปในอดีตเมื่อก่อนนะครับ เราจะเห็นได้ว่าโทรศัพท์มีขนาดที่ใหญ่มากนะครับ หรือที่คนรุ่นก่อนเนี่ยเขาจะเรียกกันว่าโทรศัพท์รุ่นกระดูกหมานะครับ ที่อันใหญ่ๆเลยครับ ใหญ่ขนาดที่ผมว่าเหน็บไปคุยไปยังลำบากเลยนะครับ แนะนำว่าถ้าใครยังไม่เคยเห็นนะครับ ลองเปิด Google นะครับ แล้วค้นหาคำว่าโทรศัพท์รุ่นกระดูกหมาดูนะครับ รับรองว่าเจอแน่นอนครับ เชื่อว่าถ้าใครไม่เคยเห็นนะครับ รับรองว่าจะต้องประหลาดใจแน่นอนนะครับ ว่าเมื่อก่อนเราพกโทรศัพท์เครื่องใหญ่ขนาดนี้ไปมาได้ยังไงนะครับซึ่งตัวผมเองนะครับก็เคยคุยกับคุณพ่อเรื่องมือถือเหมือนกันนะครับพ่อบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นเหมือนกระเป๋าถือเลยนะครับเวลาจะใช้เนี่ยก็ต้องลากเสาอากาศออกมายาวๆเหมือนวอกกี้ทอกกี้เครื่องใหญ่ๆเลยนะครับพ่อบอกว่ามันเท่กว่ากระดูกหมาอีกนะครับเอาจริงๆผมจินตนาการไม่ออกนะครับถ้าผมจะใช้โทรศัพท์แล้วผมต้องลากเหมือนกระเป๋าเดินทางแล้วก็ดึงสายออกมาใช้นะครับแต่ว่าเอาจริงๆแค่โทรศัพท์กระดูกหมาเนี่ยผมว่าตอนเด็กๆเนี่ยมันก็เท่มากๆเลยนะถ้าเกิดใครสามารถพกโทรศัพท์เครื่องนี้ไปไหนมาไหนได้นะครับ แล้วก็หลังจากยุคนั้นนะครับ เราก็จะเห็นว่าโทรศัพท์เนี่ยก็จะมีการพัฒนามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ให้มีขนาดเล็กลงเรื่อยๆ พกพาง่าย จนมีขนาดเล็กลงมากๆนะครับ ผมจำได้ว่าผมพับใส่กระเป๋าเสื้อนักเรียนตรงเสื้อนะครับ ก็สามารถวิ่งเล่นเตะบอลได้แบบสบายๆเลยครับ ไม่หล่นออกมาเลยนะครับ ทีนี้ครับพอถึงยุคโทรศัพท์ที่เริ่มเปลี่ยนเป็นสมาร์ทโฟนนะครับขนาดของโทรศัพท์นะครับก็เริ่มกลับมามีขนาดใหญ่มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะเดี๋ยวนี้เองผมว่าโทรศัพท์ก็ทำอะไรได้มากกว่าแค่รับสายโทรออกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโอนเงิน ฟังเพลง ดูคลิปวิดีโอนะครับ เล่นอินเทอร์เน็ต ทำมันก็เลยทำให้แนวโน้มคนใช้โทรศัพท์นะครับเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ จากสถิติล่าสุดของ วี อาร์ Social นะครับ เมื่อเดือนมกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานะครับ คนไทยมีการใช้อินเทอร์เน็ตกันนะครับ อยู่วันละมากกว่า แปด ชั่วโมงไปแล้วนะครับ และแนวโน้มน่าจะมีการใช้มากขึ้นเรื่อยๆอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งถ้าถามผมตอนนี้นะครับ คิดว่าโทรศัพท์มือถือเนี่ยน่าจะมีความสำคัญมากกว่ากระเป๋าสตางค์ซะอีกนะครับ เรียกว่าถ้าลืมกระเป๋าสตางค์แล้วออกนอกบ้านไปเนี่ย ผมว่าผมก็ช่างมันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดลืมโทรศัพท์มือถือเนี่ย ไม่ว่ายังไงก็ต้องวนกลับเข้าบ้านมาเอาอย่างแน่นอนครับ วนรถไปไกลแค่ไหนเนี่ยก็ต้องยูเทิร์นกลับมาเอาอย่างแน่นอนครับ ส่วนพวกโน้ตบุ๊กหรือแท็บเล็ตที่เอาไว้ใช้งานนะครับ ก็จะมีขนาดที่เล็กและบางลงเรื่อยๆเช่นกันนะครับ ส่วนตัวหลังจากที่ใช้ทำงานจริงๆเนี่ยหลายๆครั้งพบว่าไม่ค่อยตอบโจทย์การทำงานเท่าไหร่นะครับ ที่พบบ่อยตอนนี้เลยก็คืออุปกรณ์มันเสียหายนั่นแหละครับ ที่เกิดจากการใช้งาน ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่มีใครอยากให้ของมันพังนะครับ แต่ว่าถ้าจะให้ยกตัวอย่างที่ใกล้และชัดเจนมากที่สุดเนี่ยก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของหน้าจอแตกเนี่ยแหละครับอันนี้ผมว่าเป็นกึ่งๆปัญหาโลกแตกเหมือนกันนะครับ เพราะไม่มีใครตั้งใจทำให้แตก แต่ด้วยลักษณะการใช้งานที่มีเดี๋ยวหยิบเข้าเดี๋ยวหยิบออกนะครับ แน่นอนว่าต้องมีจังหวะที่พลาดเผลอหลุดมือกันบ้างนะครับ ผมว่าถ้าใครลองไปถามเพื่อนๆรอบตัวเรานะครับ ก็ต้องมีใครสักคนแหละครับ เคยทำหน้าจอแตกแน่นอนนะครับ ซึ่งค่าซ่อมค่าเปลี่ยนเครื่องนะครับ ก็ไม่ใช่ค่าใช้จ่ายที่มันถูกๆซะด้วยนะครับ แน่นอนว่าถ้าเกิดให้ผมเลือกอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งนะครับ เพื่อมาทำงานนะครับดีไซน์เบาบางพกพาสะดวกในการทำงานที่บริษัทผมณตอนนี้นะครับ อาจจะไม่ใช่สิ่งจำเป็นและเป็นสิ่งที่เอามาคิดเป็นสิ่งแรกๆนะครับ แต่ผมกลับเริ่มมองมาถึงความคุ้มค่า ความทนทาน และสามารถใช้งานได้จริงมากกว่าที่จะเน้นพกพาสะดวกเบาสบายนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ ไอ ที เดี๋ยวนี้นะครับ ก็เริ่มมีสิ่งที่เรียกว่า Rugged Design นะครับ หรือการออกแบบที่มีความทนทานมากขึ้น ดูเป็นอะไรที่น่าสนใจมากกว่า เพราะการทำงานจริงนะครับ เรามักจะเน้นที่ฟังก์ชันการใช้งานมากกว่าความสะดวกสบายเป็นส่วนหนึ่งอยู่แล้วนะครับเอาเป็นว่าจะใช้งานเนี่ยก็อย่าให้มันมีปัญหาต้องทำให้งานต้องสะดุดเลยละกันนะครับ อย่างเวลาออกไปข้างนอกเพื่อหาลูกค้านะครับ ออกไปถ่ายงานด้านนอกที่เป็นสถานที่แบบ outdoor เนี่ย แล้วต้องมีการจดงานเพื่อซิงค์งานอะไรกันบางอย่างนะครับ ก็อยากให้มันจบในที่เดียว ไม่อยากต้องจดอีกที่นึง แล้วไปกรอกบันทึกใหม่ลงอีกที่นึงนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ผมว่ามันเสียเวลามากๆเลยนะครับ อย่างเมื่อก่อนเวลาที่ผมทำสคริปต์ Podcast ที่ทุกท่านกำลังฟังอยู่เนี่ยครับ หรือว่าการทำสคริปต์เพื่อไปอัดรายการข้างนอกสถานที่เนี่ย ผมก็จะจดใส่กระดาษ เอ สี่ ครับ ประมาณ หนึ่งถึงสอง แผ่น ทำให้ก็มีปัญหาไหมครับ ในเรื่องการรวบรวมเอกสาร หรือบางทีเนี่ยอยากจะเอาข้อมูลที่ทำ research ตอนทำ Podcast นะครับ มาเสริมในบทความบางอัน เพื่อช่วยทำให้ทุกท่านเนี่ยเข้าใจมากขึ้นเนี่ย สุดท้ายก็หายครับ หาไม่เจอเป็นเรื่องที่น่าหงุดหงิดไม่ใช่น้อยอยู่เหมือนกันนะครับ หลังๆก็เลยใช้วิธีการเขียนลงในแท็บเล็ตทีเดียวนะครับ สคริปต์ทุกตอนถูกเก็บไว้หมดแล้วนะครับ อัพขึ้นคลาวด์ไปอย่างมั่นใจครับว่ามันไม่หายแน่นอน สำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาแท็บเล็ตที่เหมาะกับการทำงานนะครับ จะแบกไปไหนก็พร้อมลุย ทำงานได้ครบทุกองศานะครับ ผมอยากจะแนะนำ Samsung Galaxy Tab Active สาม นะครับ ที่ส่วนตัวผมว่าน่าจะเหมาะกับการทำงานที่สุดแล้วนะครับ เริ่มต้นที่ขนาดเลยครับ ซึ่งเป็นขนาดที่พกพาสะดวกเพราะมีขนาดแค่ แปด นิ้วนะครับ สามารถถือด้วยมือข้างเดียวได้ และจดได้เหมือนกับถือสมุดจดอันนึงเลยนะครับ เพราะถ้าใหญ่กว่านี้เนี่ยอาจจะต้องหาโต๊ะมาวางหรือว่านั่งเขียนนะครับถึงจะสะดวก แต่ถ้าหน้าจอ แปด นิ้วเนี่ยสามารถยืนถือจดได้สบายมากๆนะครับ แล้วก็ถ้าให้พูดถึงว่าชอบอะไรมากที่สุดนะครับ ก็คงตอบว่าเป็น S Pen แน่นอนนะครับ ที่ถือว่าเป็นจุดขายของ Samsung Galaxy มาอย่างยาวนานนะครับ ผมว่าเขียนดีได้ความรู้สึกสัมผัสดี เหมือนเขียนจริงไม่ delay นะครับ ไม่ต้องชาร์จ และที่สำคัญเนี่ยแม้ว่าหน้าจอจะเปียกจากน้ำหรือเหงื่อนะครับ หรือแม้แต่ฝุ่นเนี่ยก็ไม่มีปัญหาก็ยังเขียนได้ลื่นอย่างต่อเนื่องนะครับ ไม่มีสะดุด ผมเคยลองเอาไปเขียนใต้น้ำนะครับ ก็เขียนได้เครื่องไม่พังนะครับ แต่ผมก็มานั่งคิดนะครับว่ามีงานไหนต้องเขียนใต้น้ำจริงๆบ้างไหมนะครับ ผมว่าก็คงจะน้อยมากๆนะครับ ซึ่ง ไอ้ S Pen เนี่ยที่ผมบอกไปนะครับ เราก็ไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่มนะครับ แต่ทาง Samsung เนี่ยเขาให้มาในกล่องเลย ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้รู้สึกถึงความคุ้มค่าเลยนะครับและถ้าใครนะครับทำงานแล้วต้องใส่ถุงมือก็ยังสามารถใช้งานได้อย่างไม่มีปัญหาครับ เพราะว่าเจ้าเครื่องตัวนี้เนี่ยรองรับความไวและสามารถตั้งค่าในการสัมผัสหน้าจอได้ด้วยครับ Samsung Galaxy Tab Active สาม นะครับมีคุณสมบัติกันน้ำลึกได้ถึง หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับนานกว่า สามสิบ นาที แล้วก็ยังมีฟังก์ชันกันฝุ่นไม่ต้องกลัวว่าไปทำอะไรมาเลอะเทอะ และจะทำให้เครื่องเสียหายนะครับ เอาง่ายๆว่าเลอะก็เอาไปล้างน้ำนะครับออกได้สบายๆซึ่งถ้าไปดูสเปคเครื่องนะครับ เราจะเห็นว่า Samsung Galaxy Tab Active สาม เนี่ยได้รับมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่นระดับ ไอ พี หกสิบแปด นะครับ มีความสามารถที่จะป้องกันฝุ่นได้อย่างสมบูรณ์ และสามารถป้องกันการแทรกซึมของน้ำจากการแช่ตัวของอุปกรณ์ในน้ำได้แบบถาวรด้วยครับรวมถึงผมลองไปดูคลิปรีวิวทั้งของต่างประเทศและของไทยนะครับ มีการ drop test ในระดับ หนึ่งจุดห้า เมตร ด้วยการทดสอบพร้อมเคสกันกระแทกตามมาตรฐานทางการทหารนะครับ ก็ไม่แตกครับ ทำงานต่อได้สบายๆ ไม่ว่าจะเอาตกแบบข้างๆลงนะครับ หรือว่าหน้าจอกระแทกลงไปตรงๆเลยเนี่ย ก็ไม่ได้รับการกระทบกระเทือนเลยนะครับ นอกจากทดสอบการทำตกแล้วนะครับ ก็ยังมีการทดลองเอารุ่นนี้เนี่ยเอาสิ่งของมากระแทกนะครับ ก็ยังใช้งานต่อได้แบบชิลๆนะครับ ผมยังพูดเล่นๆกับเพื่อนเลยว่า Samsung Galaxy Tab Active สาม รุ่นนี้เนี่ย ถ้ามีโจรมาปล้นบ้านนะครับ ก็เอาฟาดโจรได้เลยครับ รับรองไม่พังแน่นอนนะครับ อีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือ Samsung Galaxy Tab Active สาม นะครับ สามารถถอดแบตเปลี่ยนได้ ไม่ต้องรอชาร์จนะครับ เปลี่ยนแบตก้อนใหม่ก็ออกไปลุยได้เลยนะครับ สำหรับอุปกรณ์ ไอ ที เดี๋ยวนี้เนี่ย เรามักจะเห็นแบตแบบ built-in นะครับ คือเราไม่สามารถเปลี่ยนได้ ถ้าใช้งานจนหมดก็ต้องรอชาร์จสัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับ ถึงเอาออกไปใช้งานได้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ แบตรุ่นนี้ที่เขาให้มาเนี่ยก็ถือว่าอึดมากๆทีเดียวนะครับ เพราะเขาเคลมว่าสามารถใช้งานได้ต่อเนื่องถึง สิบเอ็ด ชั่วโมงนะครับ ถือว่าเยอะในระดับที่น่าพอใจแล้วแหละนะครับ แต่ที่สำคัญเลยนะครับ คือสามารถชาร์จไฟได้โดยตรง แม้ในขณะที่ไม่มีแบตเตอรี่ในตัวเครื่องนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันแบตเตอรี่บวมจากการใช้งานในที่ความร้อนสูง ซึ่งถือว่าช่วยในเรื่องความปลอดภัยได้มากทีเดียวครับ อีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับที่ช่วงนี้ผมใช้บ่อยเลยนะครับก็คือ Samsung DeX ครับคือระบบที่เปลี่ยนการใช้งานแบบแท็บเล็ตนะครับให้เป็นเดสก์ท็อปแบบเต็มตัว เรียกว่าพกพาใช้งานแทนโน้ตบุ๊กเครื่องหนึ่งได้เลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการทำงานแบบ สอง หน้าจอพร้อมกันเนี่ย Samsung Galaxy Tab Active สาม นะครับก็ตอบโจทย์ได้ดีเช่นกันครับ ซึ่งรุ่นก่อนหน้านี้นะครับอย่าง Samsung Galaxy Tab Active สอง นะครับก็ได้ทำให้หลาย ๆ ธุรกิจนะครับเริ่มนำไปใช้มากขึ้นนะครับถ้าใครรู้จัก Cabb นะครับ ซี เอ บี บี นะครับบริการแท็กซี่ วี ไอ พี จาก Asia Cab นะครับก็นำ Samsung Galaxy Tab Active สอง เข้ามาใช้เพื่อเชื่อมระหว่างคนขับและผู้ใช้บริการด้วยนะครับโดยจะถูกนำมาเชื่อมกับแอปของ Cabb อยู่ตลอดเวลานะครับเพื่อให้ผู้ขับขี่เนี่ยสามารถเข้าถึงข้อมูลที่จำเป็นต่อการเดินทางนะครับหรือง่าย ๆ ก็คือเปิด Google Map ไว้ตลอดนั่นเองนะครับ และแคปเองนะครับก็ยังสามารถให้บริการ Wi-Fi ด้วยการเปิด Wi-Fi Hotspot ให้กับผู้โดยสารได้โดยตรงนะครับ และยังสามารถเชื่อมกับเครื่อง อี ดี ซี ที่ให้ผู้โดยสารสามารถหักเงินจากบัตรเครดิตได้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่า Samsung Galaxy Tab Active สอง นะครับ ด้วยความสามารถที่ทนความร้อนกันฝุ่นกันน้ำได้เป็นอย่างดีนะครับ ก็ไม่ต้องกลัวว่าเครื่องจะพังหรือทำให้การบริการต้องสะดุดเลยครับ ดังนั้นเจ้าตัว Samsung Galaxy Tab Active สาม นะครับที่ถูกอัปเกรดประสิทธิภาพและความทนทานเข้ามานี้นะครับ ผมขอรับรองเลยว่าถ้าได้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในธุรกิจไหนๆนะครับ ก็จะช่วยให้งานของเรานะครับไหลลื่นได้มากขึ้นแน่นอนนะครับ อีกเรื่องนึงที่เป็นข้อสังเกตนะครับสำหรับเรื่องของดีไซน์แบบเครื่องที่เป็น Rugged Design นะครับ ก็อาจจะทำให้ดูแมนๆ บางคนก็อาจจะไม่ชอบสไตล์แบบแมนๆแบบนี้นะครับ อาจจะชอบสไตล์แบบอื่นๆ แต่ส่วนตัวผมไม่ได้ติดเรื่องดีไซน์นะครับ ตรงนี้ก็อาจจะขึ้นอยู่กับความชอบส่วนบุคคลแล้วล่ะครับสำหรับใครนะครับที่อยากได้ Samsung Galaxy Tab Active สาม สามารถหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ samsung dot com หรือ Samsung Experience Store ถ้าใครต้องการข้อมูลเพิ่มเติมแนะนำว่าติดต่อได้ที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง แปด หนึ่ง ศูนย์ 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 หรือลองอีเมลไปที่ บี ทู บี underscore thailand at samsung dot com ครับ เดี๋ยวเราน่าจะได้เห็นบริษัทและแบรนด์ต่างๆที่เกี่ยวกับอุปกรณ์ ไอ ที นะครับ มีการออกแบบแบบ Rugged Design หรือการออกแบบที่ทนทานมากขึ้น เพื่อเจาะตลาดกลุ่มคนทำธุรกิจมากขึ้นนะครับ เพราะความทนทานและการใช้งานได้จริง เป็นสิ่งที่เจ้าของกิจการนะครับ มักจะนึกถึงมากกว่าความสะดวกสบาย พกพาสะดวกนะครับ หรือแม้กระทั่งดีไซน์ที่สวยงามนั่นเองครับ สุดท้ายนะครับ ถ้าใครมองว่า Podcast ตอนนี้เป็นประโยชน์นะครับ อยากจะรบกวนทุกท่านจริงๆครับ ให้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ในทุกๆช่องทางที่ทุกท่านรับฟัง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวผม เป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Money Buffalo นะครับ เพื่อผลิตผลงานดีๆต่อไปนั่นเองนะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนนะครับ